สวัสดีครับทุกท่านครับ นี่เป็นการ ออกกำลังกายเบื้องต้นนะ ก็ให้ภาพมันบรรยายเอานะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ฝากกดติดตาม ทางช่องด้วยนะครับ ชื่อช่องว่า จักริดครับนะครับ ทาง YouTube นะ จากคอหักนะครับ จากคอหักเนี่ย นอนติดเตียงมา สองปีนะครับ ก็ ตอนนี้ฝึกหัดเดินได้ ประมาณหนึ่งนะครับ ก็ดูภาพเอานะครับ อาจจะเป็นแนวทางให้กับหลายๆคนได้ เนาะ อันนี้จากแขนขาขยับไม่ได้เลยนะครับสองเกือบสองปีนะ แขนขาขยับไม่ได้เกือบสองปีเลยนะครับ ตอนนี้เริ่มขยับได้หน่อย แต่เอวเนี่ยปัญหามากเลย เอวมันติด พังผืดเกาะสงสัยเกาะมาก <laughs> วิดีโอมันถ่ายในแนวตั้งไง มันเลยไม่เต็มจอครับ อันนี้ก็พยายามซูม พยายามทำให้สมาชิกได้ดูนะ พูดง่ายๆ แต่ก็ทำได้แค่นี้แหละครับ ความสามารถ ครับก็ให้ภาพมันบรรยายเอา นะครับ ย้ำนะครับ นี่คือคนที่คอหักนะครับ แล้วแขนขาขยับไม่ได้มาสองปีเต็มนะครับ ก็ไม่ใช่สองปีเต็มหรอกครับ เกือบสองปีอะพูดง่ายๆนะครับเนาะ สุดท้ายก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม